Nissan Teana 2.0 XL เกียร์ออโต้ปี 2014 โปรโมชั่นของเราที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กลายไม้รอบคัน พวงมาลัย multifunction push start กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ออกรถ0บาท ส่ง 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คันนี้ไฟสวยมากๆเลยนะคะ ได้คิ้วโครเมียมรอบคันอีกต่างหากค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายสุดๆ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ และมีม่านไฟฟ้าหลังด้วยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ